สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามาทำไส้กรอกวุ้นเส้น ให้ชมกันนะจ๊ะ แล้วก็จะบอก ส่วนผสมต่างๆด้วยจ้า ส้มก็จะมี เนี่ยจ้ะวุ้นเส้นแช่น้ำ2ถุงนะจ๊ะเพื่อนๆ ถุงแบบนี้จ้ะ แห้งๆแบบนี้ ถุงละ50กรัมจ้ะ ส้มก็ใช้2ถุงจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะเอาไปแช่น้ำแล้วก็ตัดให้สั้นนะจ๊ะ แล้วก็มีข้าว เหนียวนึ่งสุกแล้ว รอให้เย็นจ้ะ1ถ้วย1ถ้วยตวง แล้วก็ช้อนไทย เอาไว้ใช้ยัดไส้กรอกจ้ะ แล้วก็มีเนื้อบด เราจะบดเองก็ได้นะจ๊ะหมูขอโทษจ้ะหมูบดจ้ะ จะเอาติดมันมากหรือน้อยก็ตามใจนะจ๊ะ ของส้มใช้5%จ้ะติดมัน กินมันไม่ค่อยได้จ้ะ แล้วก็มีไส้จ้ะมีไส้ยัดด้วย ไส้เราจะซื้อไส้เทียมก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็มีมะนาวเหลืองจ้ะ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเกลือป่น1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงคนอร์ จะหมูหรือไก่ก็ได้นะจ๊ะ1ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นขาวหรือดำก็ได้จ้า1ช้อนชา แล้วก็กระเทียมส้มใช้แบบนี้จ้ะใช้กระเทียมบด1ช้อนชา หรือจะใช้มากกว่านั้นก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆก็มีน้ำมะนาว3หรือ4ช้อนโต๊ะจ้ะน้ำมะนาวเหลือง ถ้าไม่มีมะนาวเหลืองก็ใช้มะนาวธรรมดาก็ได้จ้ะ แล้วก็รากผักชี1ช้อนโต๊ะบดให้ละเอียดนะจ๊ะ แค่นี้ละจ้ะแล้วก็ มาลงมือทำกันเลยจ้าก็นำเนื้อใส่อ่างแล้วก็จะผสมกันจ้า นำเนื้อใส่อ่างแล้วเดี๋ยวส้มจะใช้ ขากล้องจ้ะ ถือมือเดียวแล้วไม่ถนัด มาลงมือทำกันเลยจ้ะเพื่อนๆส้มลืมบอกไปหมูบดใช้1กิโลนะจ๊ะ ใช้1กิโลจ้ะ ก่อนอื่นต้อง นี่จ้ะใส่ข้าวกับ วุ้นเส้นไปด้วยกันจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ วุ้นเส้นต้องตัดให้สั้นนะจ๊ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ข้าวลงไป ข้าวเหนียว1ถ้วยตวง นึ่งให้สุกแล้วก็รอให้เย็นจ้ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ลงไปจ้ะซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในข้าวกับวุ้นเส้นนะจ๊ะแล้วก็ขยำจ้ะ ขยำแล้วก็พักทิ้งไว้ รอใส่กับเนื้อที่เราผสมนะจ๊ะผสมนี้ไปก่อน เข้ากันแบบนี้จ้ะ ข้าวเหนียวจะจับตัวไปนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรจ้ะเราบี้ออก นี่จ้ะ แล้วก็มา ผสมเนื้อกันเลยจ้ะ <coughs> ผสม เนื้อกันเลยใส่ทุกอย่างลงไปจ้ะที่บอกเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไป เราต้องใช้ถุงมือนะจ๊ะเพื่อนๆถึงจะผสมได้สะดวก มะนาวก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ถ้าอยากให้เปรี้ยวน้อยก็ใส่ 3 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ส้มก็อยากให้เปรี้ยว ก็ใส่ไป 4 ช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ไปขยำเลยจ้ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ หอม เครื่องผสมนะจ๊ะ หอมพริกไทย หอมกระเทียม หอมรากผักชีนะจ๊ะ มะนาว หอมมะนาวเหลืองด้วย คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ เอาข้าวดีข้าวกับวุ้นเส้นเทลงไปจ้ะ ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจ้ะ ส้มก็ชอบทานพ่อบ้านก็ชอบทานจ้ะ มาอยู่เมืองนอก อยากกินก็ต้องทำเองจ้ะจะไปซื้อที่ไหนจะไปซื้อหน้าปากซอยมันไม่มีนะจ๊ะ ก็ต้องทำเองนะจ๊ะ น้องอ้อน ช่องป้าอ้อนนะจ๊ะเธอบอกว่าอยากได้สูตร พี่ส้มก็จัดให้แล้วนะจ๊ะ ว่าช่วงนั้นทำแต่ไม่ได้เอาสูตรลงนะจ๊ะเพื่อนๆ งวดนี้ก็เลยเอาลง เพื่อจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกนะจ๊ะ อยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยก็ทำได้นะจ๊ะ ก็รสชาติก็ปรับเอาตามใจชอบนะจ๊ะ แต่ก่อนเราผสมเข้ากันแล้วแต่ก่อนที่เราจะนำไปยัดไส้เราก็ เอาไปทำให้สุกสักนิดนึงเอาไปชิมจ้ะชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าขาดเหลืออะไร เราก็เติมนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาไปชิม แต่ส้มไม่ชิมมาจ้ะก็จะยัดเลย ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าอยากให้เปรี้ยวน้อยก็ มะนาว3 ช้อนโต๊ะจ้ะ มะนาวเหลือง นี่จ้ะก็เริ่มเข้ากันดีแล้ว ผสมเข้ากันดีแล้วก็จะนำมายัดไส้เลยจ้ะเพื่อนๆ ก็ใช้ช้อนไทย แล้วก็ หารูนะจ๊ะ รูของไส้กรอก ที่จะยัดก้านช้อนเข้าไปนะจ๊ะก็ ระวังด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะฉีกขาดได้จ้ะ จะยัดเข้าไป ยัดให้เข้าไปให้ได้ขนาดนี้เลยจ้ะก็มีถุงอยู่ แล้วเราก็ ยัดเข้าไปเลยจ้ะ ง่ายมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ นี่จ้ะ ก็บีบ ลงไป แบบนี้จ้ะ พอดึงขึ้น ก็ยัดเข้าไป ใช้นิ้วยัดเข้าไปจ้ะ ดันดัน นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนยัดเสร็จกันแล้วนะจ๊ะ ไส้กรอกก็ยัดเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะได้ขนาดนี้ละจ้ะ ส้มไม่มีเชือกนะจ๊ะ ไม่มีเชือกจ้ะ ก็มัดเอาจ้ะ มัดตรงปลาย นี่จ้ะ ก็หมุน หมุนจ้ะเพื่อนๆ หมุนแบบนี้ ก็ได้แล้วจ้ะหนึ่ง ถ้ามีลมก็ใช้ไม้ cocktail stick นะจ๊ะ เคาะไม้ค็อกเทลนะจ๊ะ จิ้มจ้ะ จิ้ม จิ้มจ้ะ ลมเขาจะได้ออก นี่จ้ะ ก็หมุนแบบนี้จ้ะ ส่วนก็กะให้เท่าๆกันนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้วนี่ที่ส้มทำแล้วนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็หมุน หมุนเอา นี่จ้ะ แบบนี้ ก็ได้แล้ว แบบนี้ก็ได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ ก็กะเท่าๆกัน โอ้ย ออก <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ แบบนี้ แล้วก็มัด แล้วก็มัดจ้ะ เราทำให้เสร็จ นี่จ้ะ ก็หมุนแบบนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ อันนี้มัน นี่เราก็ออก ผิดพลาด ผิดพลาดทางเทคนิค ไม่เป็นไรจ้ะ เราเรียนรู้เอา ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะ หมุน นี่จ้ะ เดี๋ยวจะนำเสียบไม้แล้วไปย่างจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มา มาจ้า มากินไส้กรอกวุ้นเส้นด้วยกัน เสร็จแล้วนะจ๊ะ อบนะจ๊ะ ส้มใช้อบจ้ะ แล้วก็ผักแน่นๆเลยจ้ะ ขอลองก่อนนะจ๊ะ เนื้อข้างในเป็นแบบนี้จ้ะ อร่อยมาก กินกับขิงจ้ะ ผัก ลูกโดด เผ็ด <coughs> ไม่น่ากินลูกโดดเลยจ้ะเผ็ด เพื่อนๆ ทำนะจ๊ะสูตรส้ม เดี๋ยวส้มจะแปะไว้ข้างล่างคลิปไว้ให้จ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้ะเผ็ด บ๊ายบาย โชคดี โชคดีจ้ะ สวัสดีจ้า